สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ด้วยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันจากตอนที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการนำแบบสอบถามนะคะ ที่เป็นตัว paper จากในตัวกระดาษของเรานะคะ ไปทำการเป็น Google form กันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้มีการนำ Google form ที่เราสร้างนะคะ ไปเก็บข้อมูลมาแล้วนะคะ ดังนั้นวันนี้เราก็จะมาต่อในเรื่องของการแปลความหมาย แปลค่าต่างๆ เพื่อให้เป็นการใช้งานเชิงสถิตินะคะ ดังนั้นเนี่ยหลายๆ คนอาจจะไม่มีพื้นฐานทั้งในเรื่องของสถิติ แล้วก็การใช้งานโปรแกรมเฉพาะทางสถิติด้วยนะคะ ดังนั้นวันนี้เราก็เลยจะสอนในเรื่องของการแปลความหมายโดยการใช้ตัว Google Sheet นะคะ ที่ทุกคนสามารถใช้งานได้ฟรีโดยไม่มีลิขสิทธิ์นั่นเองนะคะ วิธีการแปลความหมายเนี่ยคือเมื่อเราทำข้อความนะคะหรือว่าแบบสอบถามที่เราทำการคิดค้นขึ้นมาเนี่ยไปเก็บข้อมูลแล้วนะคะ เราจะต้องนำมาแปลค่านะคะ ให้เป็นเชิงร้อยละ หรือว่าเป็นเชิงสถิติ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการคิดค่าเฉลี่ยนะคะ หรือว่าค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แล้วก็การแปลผลพรรณนาต่างๆ เหล่านี้นะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ยังไม่มีพื้นฐานหรือว่ายังไม่เคยทำงานด้านนี้มาก่อนนะ หรือว่ายังไม่สามารถที่จะคิดได้ว่าสรุปมันคิดยังไงกันแน่นะคะ เราไม่แน่ใจนะ วันนี้เราก็จะมาพาทำกันไปเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาทำในตารางหรือว่าแปลค่าข้อมูลอย่างนี้ได้นะคะ เราต้องรู้จักก่อนว่าการแปลในแต่ละส่วนของข้อคำถามเนี่ยในแบบสอบถามมันแปลไม่เหมือนกัน อย่างที่เรารู้กันนะคะ ว่าในแบบสอบถามเนี่ยเราแบ่งออกเป็นหลักๆเนี่ยก็คือ 3 ตอน ตอนที่1เนี่ยนะคะจะเป็นตอนเกี่ยวกับข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยก็คือนับเพียงแค่ว่าสรุปแล้วคนที่ตอบแบบสอบถามเนี่ยอย่างข้อแรกเนี่ยเพศ เขาเป็นเพศชายกี่คน เป็นเพศหญิงกี่คน ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ แต่หลายคนบอกเฮ้ยแล้วฉันต้องนับยังไง ฉันนับไม่ถูก ฉันนับไม่เป็น หรือว่าต้องนับทีละคน ถ้าเกิดตอบเยอะๆแล้วนั่งนับแบบนี้จะไม่ผิดหรอนะคะ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกัน ต่อมา ตอนที่2เราไม่ได้นับเหมือนกันกับตอนที่1 ตอนที่2เนี่ยเริ่มจากว่ามันเป็นระดับความพึงพอใจที่เป็นการนับแบบ rating scale ดังนั้นเนี่ยการนับแบบ rating scale จะมีการแปลความหมายที่ต่างกันออกไปจากตอนที่1 ตอนที่1เนี่ยคิดค่าร้อยละอย่างเดียว ตอบ1ตอบ2ว่าเป็นชายเป็นหญิงกี่คนแค่นั้นเอง แต่พอถึงค่าความพึงพอใจที่เป็นตอนที่2แล้วนะคะ มันจะเป็น rating scale การคิด rating scale เนี่ยจะต้องคิดออกมาให้เป็นค่าเฉลี่ยกับค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะ ดังนั้นเนี่ยการคิดค่ารถเนี่ยนะคะ ก็จะต้องมีการใช้สูตรในการคำนวณเข้ามาเกี่ยวข้องนะ แล้วก็ตอนที่3นะคะเป็นข้อเสนอแนะนะคะ ข้อเสนอแนะตรงนี้ก็จะคิดเป็นค่าความถี่ frequency นะคะ ก็คือนับว่ามีคนให้ความคิดเห็นแบบนี้กี่ครั้งนะคะ ก็คือนับเป็นแบบนี้นั่นเอง ดังนั้นนี่เราก็จะมาทำการดูซิว่าข้อมูลที่เราไปเก็บมานะคะ เราจะสามารถแปลงให้ออกมาเป็นอยู่ในส่วนของเชิงพรรณนาของทางสถิติด้วย Google Sheet ได้อย่างไรค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเริ่มกันนะคะ เราก็กลับมาที่ตัว Google Sheet Google Form นะคะ ที่เราได้ทำการสร้างนะคะ แล้วก็ทำการเก็บข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากตัวอย่างนี้นะคะ เราจะได้เห็นว่าคำตอบเนี่ยมีคนตอบแบบสอบถามของเรานะคะ มาทั้งหมด 71 คนนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เอาข้อมูลเหล่านี้นะคะ ไปคิดค่าร้อยละ หรือว่าไปคิดคำนวณต่างๆนะคะ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยใน Google Form มันก็คัดลอกไปวางได้นะ แต่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะได้ format ที่เราไม่ต้องการนะคะ หรือว่าอยากจะได้ format ให้มันเป็นแบบเชิงตารางแบบนี้นะคะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนทำไปพร้อมๆกันค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เราเริ่มจากการที่นำข้อมูลใน Google Form ค่ะ ส่งต่อไปยัง Google Sheet เพื่อให้สามารถสะดวกในการใช้สูตรคำนวณกัน มาถึงเราก็กดไปที่ลิงก์ไปที่ชีตค่ะ เพื่อเป็นการสร้างส่งข้อมูลนี้ไปสู่ Google Sheet เราจะเลือกสร้าง Spreadsheet ใหม่นะคะ เป็นชื่อเดียวกันกับตัวแบบสอบถามนะคะ แล้วจากนั้นเราก็กดสร้างได้เลย เมื่อเรากดสร้างแล้วนะคะ ตัว Google นะก็จะทำการเปิด Google Sheet ที่มีข้อมูลของทั้ง 71 คนนะคะ ที่ตอบแบบสอบถามของเรามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยตัวข้อคำถามของเรานะคะ หรือตัวข้อมูลเนี่ยมันอาจจะกว้างนะคะทำให้เรามองไม่ถนัดนะดังนั้นนะคะ เราจะขออนุญาตปรับขนาดของคอลัมน์นะคะ ที่เป็นข้อคำถามนะ ให้เล็กลงนะคะ เพื่อให้สามารถอยู่ในหน้าเดียว แล้วก็สามารถคิดคำนวณได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกนะคะของแต่ละบุคคลนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเราก็จะปรับประมาณนี้แล้วกันขอขยายนิดนึง เป็นเท่านี้นะคะ จะได้เต็มหน้าพอดีนะทีนี้นะคะ การคิดนะคะ เราก็จะแบ่งกันนะอย่างที่บอกไปว่าข้อคำถามของส่วนที่ 1 กับส่วนที่ 2 แล้วก็ส่วนที่ 3 มันไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยการป้องกันความผิดพลาดนะคะสำหรับมือใหม่ เราก็จะแนะนำว่าให้คุณเทสี ในส่วนของคอลัมน์ที่จะต้องคิดค่าที่ไม่เหมือนกันให้แตกต่างกัน เพื่อป้องกันเวลาที่คุณรวมค่าต่างๆ คุณจะได้ไม่รวมผิดช่องนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะขอแบ่งสีไปก่อนเลยนะคะ ส่วนของตอนที่1เนี่ยจะใช้สีส้มอ่อนนะคะ แล้วก็ส่วนของตอนที่2นะคะ จะใช้สีเขียวอ่อนแบบนี้นั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อมานะคะเราจะทำการหาค่าว่า คนที่ตอบเพศเนี่ยสรุปแล้วเป็นชายกี่คนหรือเป็นหญิงกี่คนนะแต่การที่มันเป็นตัวอักษรเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะใช้สูตรในการนับค่อนข้างยาก เราจะต้องทำการแปลงข้อมูลก่อนกำหนดให้ชายเนี่ยมีค่าเท่ากับ1นะคะ แล้วก็มีหญิงเนี่ยมีค่าเท่ากับ2นะคะ เราก็จะเขียนคอลัมน์ตรงนี้ไว้ก่อนว่าไอ้ตรงนี้เราจะเก็บค่าที่นับได้ของเพศชาย แล้วก็ตรงนี้จะเก็บค่าที่นับได้ของเพศหญิงนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการคลุมข้อมูลนะคะ ตั้งแต่บรรทัดแรกนะคะ หรือว่าเซลล์แรกที่มีการตอบมาของแบบสอบถามนะคะ ไปจนถึงเซลล์สุดท้ายที่มีการตอบเข้ามา อันนี้ก็คือให้คลุมดำไว้ก่อน จากนั้นเนี่ยวิธีการแก้ไขข้อมูลในช่องที่เราคลุมไว้เฉพาะส่วนนะคะ ก็คือคลุมแล้วปุ๊บไปกดที่เมนูแก้ไข จากนั้นไปที่คำว่าค้นหาและแทนที่ ในส่วนนี้เราจะแทนค่าทีละ 1 ค่า เราจะเริ่มจากคำว่าชายก่อน แทนชายให้มีค่าเท่ากับ 1 จากนั้นกดแทนที่ทั้งหมด เราก็จะเห็นว่าฝั่งซ้ายมือนะคะที่เป็นชายเนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นเลข 1 เรียบร้อยหมดแล้ว จากนั้นในเมื่อชายมีค่าเป็น 1 เราก็จะเปลี่ยนข้อถัดมาก็คือหญิงมีค่าเป็น 2 แล้วกดแทนที่ทั้งหมด จากนั้นกดเสร็จสิ้น เราก็จะเห็นว่าชายกับหญิงหายไปละ แล้วเราจะนับต่ออย่างไงนะในตัว Excel เนี่ยเราสามารถใช้สูตรคำนวณต่างๆ เข้ามาช่วยเหลือได้นะคะ สูตรที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือเราเปิดสูตรก่อนด้วยเครื่องหมายเท่ากับค่ะ จากนั้นใช้สูตร count if ก็คือการนับช่วงแบบมีเงื่อนไข เราก็เปิด count if ขึ้นมา เขาบอกว่าก่อนคอมมาเนี่ยคือช่วงข้อมูลที่เราต้องการที่จะนับ แล้วจากนั้นเนี่ยใช้เครื่องหมายคอมมาตามด้วยเกณฑ์ที่ต้องการนับ วิธีการก็คือพอเปิดสูตร count if แล้วนะคะ เราก็จะทำการคลุมตั้งแต่เซลล์แรก ไปจนถึงเซลล์สุดท้ายที่มีการตอบข้อมูลของช่องที่เป็นข้อคำถามคำว่าเพศ จากนั้นเนี่ยใช้เครื่องหมายคอมมาแล้วระบุว่าเราต้องการนับเลขอะไร อย่างที่เราบอกไปก่อนหน้านี้เราบอกว่าชายมีค่าเท่ากับ 1 ดังนั้นเราก็จะนับชายก่อน เราก็เลยกดเลข 1 เพื่อให้ 1 เป็นใช้เกณฑ์ว่าในช่องเนี้ยนับ 1 ทั้งหมดกี่ครั้งนะคะ จากนั้นกดวงเล็บปิดแล้วก็กด enter เพื่อใช้สูตรได้เลย จากนั้น Google Sheet เนี่ยเขาฉลาดว่าเขาจะให้เอาช่องถัดไปเนี่ยเป็นสูตรเดียวกันเลยไหม ให้เรากดกากบาทเพื่อปิดไม่ใช้สูตร เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยช่องสูตรของเราค่ะ เราไม่ได้ทำเป็นสูตร fix ตายตัวไว้ ถ้าเกิดว่าเรากดใช้สูตร auto นะคะ ช่องมันจะเคลื่อน ดังนั้นให้เราใช้เมาส์ค่ะ คลิกไปยังช่องสูตรของชายที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ แล้วทำการคัดลอกสูตรมา จากนั้นนะคะ มาที่ช่องผลลัพธ์ของการนับเพศหญิง แล้วเราก็ทำการวางสูตรเข้าไป แต่เพศหญิงเราไม่ได้แทนที่ด้วยเลข1ถูกต้องไหมคะ เราก็ใส่เปลี่ยนเป็นเลข 2 ที่เราแทนที่เพศหญิงเข้าไป แล้วจากนั้นกด enter 1ที เขาก็จะนับว่า อ๋อ สรุปแล้วเนี่ย นับ 1 ในช่องข้อมูลเนี้ยมีทั้งหมด 33 คน และนับ 2 ที่เป็นเพศหญิงเนี่ยมีทั้งหมด 38 คน ดังนั้นจากในข้อคำถามของเราเขาบอกว่านับคำตอบได้ทั้งหมด 71 ข้อ เราก็ต้องทำการเรียกสูตรซ้ำมารวมดูก่อนว่าสรุปแล้ว เฮ้ย มันได้ 71 คนตรงกันกับที่จำนวนตอบแบบสอบถามหรือเปล่า การเปิดสูตรซ้ำนะคะ เราอาจจะสามารถเรียกจากตัวฟังก์ชันตัวนี้นะคะ เรียกซ้ำตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ซ้ำแค่ช่องนี้นะคะ เพื่อดูว่าใช่ 71 หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะได้รวมมาแล้ว จากนั้นเราก็จะมาคิดในข้อคำถามถัดไปนะคะ ก็คือข้อคำถามประเภทชั้นปี เราก็จะมาคลุมเหมือนเดิมนะคะ ตั้งแต่ช่องแรกนะคะ จนถึงช่องสุดท้ายของคำตอบที่มีการตอบเข้ามาจากแบบสอบถาม จากนั้นเราก็ไปที่คำว่าแก้ไข แล้วไปที่คำว่าค้นหาและแทนที่ ทีเนี้ยการค้นหาและแทนที่บางครั้งในการที่เราพิมพ์เอาเนี่ยมันอาจจะเกิดความผิดพลาดในระหว่างการพิมพ์ แล้วทำให้ค้นหาไม่เจอหรือเปลี่ยนค่าผิดนะดังนั้นนะคะถ้าจะให้ชัวร์ที่สุดนะคะเราควรที่จะไป Copy มาจากตัว Google Form แล้วนำมาวางว่าอ่ะโอเคเราจะค้นหาแทนที่ปวช 1 ให้แทนที่ด้วยเลข 1 แบบนี้นะคะแล้วก็กดแทนที่ทั้งหมดนะจากนั้นนะคะข้อคำถามที่เป็นช้อยตัวเลือกถัดมาเราก็มาวางทีละข้อปวช 2 ให้เป็นเลข 2 ปวช 3 ให้เป็นเลข 3 จากนั้นนะคะเราก็มีอีกค่ะเป็นปวส 1 กับปวส 2 ใช่ไหมคะเราก็ทำการวางว่าอ่ะจะค้นหาปวส 1 นะ ให้เป็นเลข 4 เพราะเมื่อกี้เราใช้ 1 2 3 ไปแล้วถูกไหมคะดังนั้นปวส 1 จะเป็นเลข 4 แล้วก็สุดท้ายที่ปวส 2 นะคะจะเป็นเลข 5 เงื่อนไขก็คือ1 ช้อยเท่ากับ1เลข1 ช้อยเท่ากับ1เลขดังนั้น1 ช้อยนะคะสมมุติว่าข้อนี้มี5 ช้อยเราก็ต้องแทนได้ทั้งหมด5เลขนะคะห้ามใช้เลขเดียวกันเพราะไม่งั้นเวลาที่เรานับออกมาเนี่ยจะทำให้ค่าที่นับออกมาได้ไม่ตรงกัน ดังนั้นนะคะเราก็จะ copy มานะคะว่าปวช 1 จนถึงปวส 2 เนี่ยนะคะเราจะ นำไปวางใน Google Sheet นะคะเพื่อให้รู้ว่าค่าของเขาเนี่ยเป็นอย่างไร วิธีการวางนะคะสามารถคลิกขวาวางพิเศษแล้วก็วางค่าเท่านั้นนะคะก็จะได้ปวช 1 ปวช 2 นะคะเรียงลำดับไปตามข้อคำถามของเรา เหมือนเดิมค่ะการที่จะนับคำตอบ ของส่วนของชั้นปีนะคะเราก็จะใช้สูตรเดียวกันค่ะก็คือสูตร count if ก็เปิดสูตรด้วยเครื่องหมายเท่ากับค่ะแล้วจากนั้นก็พิมพ์ count if ได้เลยนะคะตรงนี้นะคะ count if จากนั้นเลือกตั้งแต่ช่วงที่เป็นข้อคำตอบ ช่องแรกเซลล์แรกของข้อคำถามชั้นปีไปจนถึงคำตอบที่เป็นเซลล์สุดท้ายของชั้นปี จากนั้นพิมพ์เครื่องหมายคอมมาเพื่อระบุว่าต้องการให้นับเลขอะไรเราก็บอกว่านับเลข 1 ก่อนเพราะเมื่อกี้เราอยู่ในช่องปวช 1ถูกต้องไหมคะ แล้วเราก็วงเล็บปิดกด enter 1 ที จากนั้นเนี่ยห้ามแทนที่สูตรอัตโนมัติเด็ดขาดนะคะเพราะไม่งั้นช่องจะเลื่อนและจะได้ค่าที่ไม่ตรงให้เราทำการคลิกไปทำการคัดลอกและนำมาวางในบรรทัดถัดมาที่เป็นช่องคำตอบของปวช 2 แล้วเปลี่ยนจากเลข 1 ให้กลายเป็นเลข 2 แบบนี้ แล้วค่อยกด enter จากนั้นทำเหมือนกันให้จนถึงคำตอบสุดท้าย เราก็เปลี่ยนเลข 3 ถัดมาก็เปลี่ยนเป็นเลข 4 และข้อสุดท้ายเราก็เปลี่ยนเป็นเลข 5 แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็รวมผลลัพธ์ค่ะว่าได้ 71 หรือไม่นะคะก็ไปที่ฟังก์ชันไปที่ sum แล้วก็เลือกช่วงว่าให้รวมผลแค่นี้นะ แล้วกด enter ได้เลย เราก็จะได้ 71 คำตอบเท่ากัน อันนี้ก็คือข้อคำถามแบบนับร้อยละนะคะ ก็คือนับแค่ว่าจะได้เท่าไหร่แค่นั้น ทีนี้ถัดมาเนี่ยนะคะ เมื่อกี้นี้เราได้ทำการนับแล้วว่า อย่างสมมติเพศชายเนี่ยมีชายตอบมา 33 คน หญิงตอบมา 38 คน แต่ 33 คนกับ 38 คน มันคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของ 71 ล่ะนะ เพราะว่าเราจะต้องนำข้อคำตอบนะคะ มาสรุปเป็นร้อยละให้ได้แบบนี้ แล้วเราจะคิดยังไงดี สูตรในการหาร้อยละก็คือ x คูณ 100 แล้วหารด้วย n ความว่าอย่างไง x เนี่ยแทนที่ด้วยจำนวนที่ได้ คูณ100หารด้วย n n คือจำนวนทั้งหมด ดังนั้น 33 คนเป็นเท่าไหร่ของ 71 วิธีการก็คือเปิดสูตรเท่ากับขึ้นมา ตั้งค่าด้วย x x ก็คือช่องนี้ถูกต้องไหมคะ คูณด้วย 100 หารด้วย n n คือจำนวนทั้งหมด ดังนั้นในกรณีนี้คือหารด้วย 71 จากนั้นกด enter ณ ตรงนี้ที่เป็นคิดค่าร้อยละเนี่ย เราสามารถใช้การป้อนข้อความอัตโนมัติที่แนะนำได้นะคะ ก็คือใช้สูตรเดียวกัน กดติ๊กถูกเพื่อให้รันสูตรอัตโนมัติ หรือเราสามารถใช้เมาส์นะคะ คลิกซ้ายนะคะค้างไว้ลากลงมาแบบนี้ ก็เป็นการลากสูตรให้เหมือนกัน ใช้เช่นเดียวกัน ทีนี้ร้อยละเนี่ย การที่เราจะนำไปวาดในตารางได้ ร้อยละปกติแล้วเราจะต้องมีทศนิยม 2 จุด เราก็มาใช้ตรงนี้นะคะ เพื่อการปรับตำแหน่งทศนิยมนะคะ ถ้าเพิ่มก็กดตรงนี้ ถ้าลดก็กดตรงนี้ เราก็จะทำการกดเพิ่มก่อนหนึ่งที เพื่อให้ร้อยละมันมี เราจะกดลดไปเลย แต่แรกก็ได้นะคะ เพื่อให้มีทศนิยมแค่ 2 ตำแหน่งเท่านี้ ดังนั้นเนี่ย ถ้าจากตารางนี้เราก็จะได้แล้วว่า อ๋อ โอเค อันนี้คือจำนวนคน แล้วอันนี้คือร้อยละ ถัดมาเราก็จะมาคิดตัวที่เป็นระดับปวช ก็จะเป็นจำนวนคนกับร้อยละเหมือนกัน เราก็จะใช้สูตร copy สูตรจากเพศชายมาวางได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นการกำหนดค่ามาแล้วนะคะ ว่าเอาค่าจากช่องนี้ค่ะ คูณ 100 แล้วหารด้วย 71 เพราะ การตอบคำถามเนี่ย มาจาก 71 คนเหมือนกันนะคะ ดังนั้น n มีค่าเท่ากันต่างกันแค่ x ก็เลยให้ใช้สูตรเป็นสูตรนี้นะคะ ก็คือใช้ x เนี่ยแทนด้วยช่องข้างหน้า ถัดมานะคะ เราก็จะมาคิดคำนวณนะในส่วนของตอนที่2นะคะที่เป็นความพึงพอใจหรือการประเมินประสิทธิภาพ หรือการคำนวณที่เป็น rating scale 5 ระดับนะคะ ซึ่งการแปลค่าความหมายของ rating scale 5 ระดับเนี่ย เราจะใช้ค่าที่เป็นค่าเฉลี่ย แล้วก็ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ที่เราเรียกว่า x bar กับ SD นั่นเองนะ การคิดคำนวณเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันกับการคิดคำนวณก่อนหน้าที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะ ก่อนอื่นนะขออนุญาตแทรกข้อบรรทัดก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่เผลอไปทับกับข้อมูลที่เราคิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นะเราก็จะมาคิดค่าแรกกันก่อนนะคะ ก็คือค่า x bar นะ x bar เนี่ยก็คือค่าเฉลี่ย SD เนี่ยก็คือค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะขอแทนทีนี้ว่าค่าเฉลี่ย แล้วก็ข้างล่างบรรทัดล่างนะคะ ก็ขอแทนเป็น SD นะคะ จะได้ไม่สับสนนะคะว่าบรรทัดนี้คืออะไร วิธีการคำนวณนะค่าเฉลี่ยนะคะ Excel ของเรามีสูตรในการคิดค่าเฉลี่ยอยู่แล้วนะคะ ก็คือสามารถเรียกจากฟังก์ชันตรงนี้นะคะ แล้วก็กดไปที่คำว่า average ได้เลย เราจะสามารถเลือกจากช่องแรกไปจนถึงช่องสุดท้ายที่เป็นข้อคำตอบของข้อที่ 1 ของเรา จากนั้นเราก็กด enter ได้เลย เขาก็จะถามว่าอยากจะใช้สูตรออโต้ให้ข้างล่างเหมือนกันไหม ในกรณีนี้เนี่ยค่าเฉลี่ยกับค่า SD เนี่ยมันคือคนละค่ากัน เราจะไม่ได้ใช้สูตรเดียวกันนะคะ ดังนั้นให้กดกากบาทไม่ใช้สูตรออโต้ไป จากนั้นค่า SD ล่ะ เราจะใช้สูตรไหนในการคิดคำนวณ เราสามารถกดมาที่ฟังก์ชัน แล้วก็ไปที่สถิติ จากนั้นนะคะเลื่อนหาคำว่า stdev นะคะ หรือว่า stdev นั่นเองนะคะ เป็นค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานตัวนี้ จากนั้นเรากดคลิก1ทีนะคะ เพื่อการเรียกสูตร แล้วเราก็ทำการคลุมช่องเหมือนเดิมนะคะ ก็คือตั้งแต่ช่องแรกจนถึงช่องสุดท้ายที่เป็นข้อคำตอบของข้อนั้นๆ แล้วกด enter ได้เลย จากที่เราดูในข้อกำหนดของการทำเอกสารในตัวที่ครูยกตัวอย่างตัวนี้นะคะ x bar เนี่ยหรือค่าเฉลี่ยจะต้องมีทศนิยม 4 ตำแหน่ง ส่วน SD เนี่ยจะต้องมีทศนิยม 5 ตำแหน่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยตำแหน่งทศนิยมเนี่ยมันไม่เท่ากัน เราก็จะปรับตำแหน่งทศนิยมก่อนนะคะ ให้ x bar มีทศนิยม 4 ตำแหน่งนะคะ แล้วก็ SD มีทศนิยม 5 ตำแหน่ง จากนั้นนะคะเราก็จะทำการคัดลอกสูตรไปใช้ให้เหมือนกันนะคะ จนถึงข้อ 12 ข้อสุดท้ายที่เรามีการสอบถามเข้ามานะคะก็คือทำการคลุมสูตรที่เราคิดคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นค่ะ ถ้าเราไปชี้เนี่ยเคอร์เซอร์ของเมาส์จะมีลักษณะเปลี่ยนไปเป็นรูปบวก เราก็คลิกซ้ายค้างไว้ค่ะ แล้วก็ลากยาวไปจนถึงข้อคำถามสุดท้ายข้อ 12 ของเรา แล้วก็ปล่อยเมาส์ได้เลย เท่านี้มันก็จะเป็นการคิดสูตรให้เราเรียบร้อยแล้ว ประเด็นถัดมาค่ะ เราจะแปลงยังไงให้มันอยู่ในหน้าตาของตารางสวยงามแบบนี้ โดยมีข้อคำถามเข้ามาด้วย อันนี้เราก็สามารถทำการจัดรูปแบบข้อมูลใน Excel ได้เลยนะคะ คลิกซ้ายค้างไว้คลุมที่เป็นชื่อข้อคำถามนะคะที่อยู่ส่วนบนสุดทั้ง 12 ข้อของเรามาก่อนนะคะ จากนั้นนะคะทำการคัดลอกนะคะ อาจจะคลิกขวาคัดลอกนะคะ หรือใช้ Ctrl C คัดลอกก็ได้ จากนั้นค่ะ เราจะนำมาวางนะในเชิงที่เป็นสลับจากแนวนอนให้เป็นแนวตั้งนะคะ การวางในรูปแบบพิเศษแบบนี้นะคะ เราก็จะคลิกขวาในช่องที่เราต้องการวาง จากนั้นเลือกวางแบบพิเศษ แล้วก็ใช้ทำการเลือกวางแบบสลับคอลัมน์กับแถวแบบนี้ เขาก็จะสลับข้อคำถามมาให้เราแบบนี้เลย จากนั้นการที่เราจะคิดค่าเฉลี่ยกับค่า SD ให้มาวางในแนวเดียวกันได้เนี่ย เราจะต้องทำการแปลงค่าข้อมูลก่อน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่าเฉลี่ยกับค่า SD ที่เราคิดไว้เนี่ยมันเป็นสูตรถูกต้องไหมคะ ถ้าเราทำการ Copy สูตรไปไว้ช่องอื่นเนี่ย อย่างที่บอกไปสูตรมันจะเคลื่อนเพราะเราไม่ได้กดสูตรให้เป็นค่าช่องตายตัว ดังนั้นเราจะทำการคัดลอกทั้งหมดนี้ก่อน แล้วจากนั้นก็วางให้เป็นตัวอักษรธรรมดา เป็นข้อความธรรมดานะคะ เราก็หลังจากที่เราคัดลอกมาแล้วนะคะ เราก็จะคลิกขวา เราเลือกวางแบบพิเศษ แล้วก็เลือกที่ว่าวางค่าเท่านั้น จากนั้นเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นค่าทศนิยมให้เราเรียบร้อย เราก็ทำการคัดลอกมาทีละส่วน เราจะคัดลอกส่วนที่เป็นค่าเฉลี่ยก่อนนะคะ ตั้งแต่ข้อแรกไปจนถึงข้อสุดท้าย จากนั้นเลือกช่องที่ต้องการวาง แล้วคลิกขวา กดวางแบบพิเศษ เลือกวางสลับคอลัมน์กับแถว จากนั้นก็ทำเหมือนกันกับช่องที่เป็นค่า SD นะคะ ก็คือคุมตั้งแต่ช่องแรกไปจนถึงช่องสุดท้ายที่เป็นเบี่ยงเบนมาตรฐาน ทำการ Copy แล้วก็เลือกช่องที่จะวาง คลิกขวา วางแบบพิเศษ เลือกสลับคอลัมน์กับแถว ต่อมานะคะเรายังเหลืออีกหนึ่งช่องนะคะ ที่เราจะต้องทำการแปลข้อมูลนะคะ ซึ่งในตัวค่าระดับความพึงพอใจนะคะ จะมีช่องสุดท้ายที่เป็นช่องการแปลผลนะคะ ช่องนี้จะเป็นการนำค่าเฉลี่ยที่เราคิดได้ มาแปลผลว่าสรุปแล้วเนี่ยข้อคำถามเนี้ยมันอยู่ในเกณฑ์แบบไหนนะคะ ซึ่งก็จะอ้างอิงจากตัวบทที่3นะคะที่เราได้ทำการกำหนดไว้แล้วว่าการแปลความหมายของค่าเฉลี่ยเนี่ยเราจะแบ่งค่าตั้งแต่เท่าไหร่นะคะไปจนถึงเท่าไหร่นะคะ บางตำราเนี่ยก็จะบอกว่าเป็น 4.5 นะคะ 3.5 2.5 1.5 บางตำราก็จะเป็น 4.2 เป็น 3.8 แบบนี้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการกำหนดว่าแต่ละตำราหรือว่าแต่ละหัวข้อที่คุณใช้นะคะ จะเป็นการกำหนดเรตติ้งเท่าไหร่นะคะ จากตัวอย่างเนี่ยเขายกตัวอย่างมาเป็น 4.5 5.0 นะคะ เราก็จะเพิ่มช่องนะ การแปลผลนี้นะคะ เราก็จะใช้สูตรในการคำนวณก็ได้ หรือว่าเราจะมานั่งเทียบทีละเลขก็ได้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนนะคะ ซึ่งค่ามันมีแค่ 10 ข้ออย่างเงี้ยนะคะ เราอาจจะนั่งดูว่า เอ้ย เลขค่าเฉลี่ยเนี่ย 4.3 ไหมอ่ะ ถ้า 4.3 เนี่ยมันไม่ถึง 4.15 ใช่ไหม เราอาจจะเป็นบอกว่ามากแบบนี้นะคะ 4.2 อยู่ในระดับมากเป็นต้นแบบนี้นะคะ หรือเราจะใช้สูตรก็ได้นะคะ สูตรเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องเปรียบเทียบหลายค่านะคะ เราอาจจะเป็นการเปิดสูตรว่าเท่ากับ if นะคะ เราจะใช้ if ในการตรวจสอบ ก็คือตรวจสอบก่อนว่าค่าเฉลี่ยตัวนี้มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ เอาอันแรกก่อน 4.51 หรือเปล่า ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ 4.51 เราก็จะใช้เครื่องหมายคอมมา พอเครื่องหมายคอมมาแล้วเขาก็จะถามว่าถ้าใช่ 4.51 ให้ทำยังไง ก็ให้ใช้ฟันหนูเพื่อกำหนดว่าถ้าตรงเนี่ยให้แสดงคำว่ามากที่สุด แล้วก็ปิดฟันหนูด้วย ต้องใช้ฟันหนูเพราะว่าเราให้แสดงเป็นข้อความ จากนั้นเนี่ยเราก็กดคอมมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อดูว่าถ้าเป็นเท็จล่ะให้ทำอะไร เราก็จะให้ทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะก๊อป if หน้ามา แล้วก็มาวางข้างหลังว่าถ้าไม่ใช่ก็ให้ตรวจสอบอีกว่ามันใช่ 3.51 หรือเปล่า ถ้าใช่ให้เปลี่ยนเป็นมาก จากนั้นก็คอมมาอีก แล้วก็ตรวจสอบอีกว่า เฮ้ย ถ้าไม่ใช่มากก็จะเป็น 2.51 หรือเปล่า ถ้า 2.51 เราก็จะเป็นปานกลาง เราก็จะตรวจสอบทีละเงื่อนไข จากนั้นถ้าไม่ใช่ปานกลางอีกล่ะ ก็ต้องตรวจสอบว่าน้อยหรือเปล่าใช่ไหมคะ เราก็คอมมาแล้วก็วางสูตรเหมือนเดิม เปลี่ยนจาก 4.51 เพราะเราจะตรวจสอบว่าเป็นน้อยหรือเปล่านะเราก็จะกดเป็น 1.51 เปลี่ยนจากมากที่สุดนะคะให้เป็นน้อย แล้วจากนั้นก็คอมมาในกรณีนี้คือข้อสุดท้ายแล้ว ถ้าไม่ใช่น้อยอีก มันก็จะกลายเป็นน้อยที่สุดแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ทำการเพิ่มวงเล็บให้ครบตามที่เราเพิ่มไปนะคะ ก็ 1 2 3 4 ทั้งหมด 4 วงเล็บค่ะ กด enter ได้เลย เราก็จะได้บอกว่า อ๋อ โอเค ช่องเนี้ยเท่ากับมากนะคะ อันนี้คือสูตร เราก็ลากยาวลงมา เราก็จะเห็นว่า โอ้ ทุกข้อนะคะ ได้มากหมดเลย สมมุติว่าเราเปลี่ยน เราอยากรู้ว่าสูตรที่เราเขียนมาเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า ลองเปลี่ยนข้อ 4 เป็น 4.52 เห็นไหมคะ ค่ามันก็จะถูกเปลี่ยนเป็นค่ามากที่สุดทันที หัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือตอนที่ 3 ข้อเสนอแนะ และสิ่งที่ประทับใจในความคิดเห็น อยู่ที่ว่ามีข้อเสนอแนะมากน้อยอย่างไรนะคะ ในกรณีนี้จะเป็นการจำแนกด้วยตัวเราเอง เช่น จากข้อคำถามเหล่านี้นะคะ เราอาจจะแบ่งเป็นประทับใจมากนะคะ อย่างอันแรกเนี่ยคือประทับใจมาก เราก็มาร์กไว้ก่อนว่าสิ่งที่เราได้กลับมาคือประทับใจมาก จากนั้นเนี่ยเราก็จะนับว่ามีคนตอบว่าประทับใจมากกี่คน เราก็ขีด1ไว้ก่อนนะคะ จากนั้นอันไหนที่เรานับแล้ว เราก็อาจจะเทสีเพื่อให้บอกว่าเฮ้ยเรานับแล้วนะอันนี้ ต่อไปชอบด่าน werewolf นะคะ เราก็วางและนับ1ต่อไปนะคะ เราก็จะนับแบบนี้ไปเรื่อยๆ อย่างอันเนี้ยสีอันเนี้ยคือสนุก เราก็จะเขียนว่าสนุก แล้วเราก็จะกดว่า4เพราะว่าตรงเนี้ยมีคนบอกว่าสนุก4คน จากนั้นเราก็ใส่สีไป ต่อไปนะคะ พยายามเต็มที่แล้ว เราก็วางกด1ถัดมาสุดยอด เราก็บอกว่าสุดยอด แล้วก็กิจกรรมสนุกดีค่ะเราก็จะไปบวกเพิ่มนะคะที่สนุกจาก4เป็น5นะคะอย่าลืมนะคะว่า เวลาที่เรานับข้อไหนแล้วนะคะเราจะต้องมาร์ค4ไว้ด้วยนะคะเพื่อป้องกันการนับผิดพลาดของเรานะคะเราสามารถเลื่อนตามมาได้แบบนี้ ควรเพิ่มการเล่นเกมนะคะแล้วก็วางไว้กด1ต่อไปควรมีอีกนะเราก็จะไล่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะจะต้อง ใช้เวลานิดนึงในการทำนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะใช้สูตรในการรวบรัดนะคะเพราะว่าข้อคำถามของแต่ละคนเนี่ยมันอาจจะพิมพ์ไม่เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วข้อความที่อยู่ข้างในเนี่ยอาจจะมีความหมายหรือว่ามีค่าที่แบบเหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยตรงนี้นะคะก็ให้ทุกคนนะคะค่อยๆนับไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะว่าจะได้ข้อละเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็สามารถที่จะนำไปใช้ใน สิ่งที่เราต้องการจะประมวลผลให้ได้ตามรูปแบบของ paper นะคะในส่วนของการคิดร้อยละแล้วก็การคิดค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของพวกเราได้แล้วนะคะก็เอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ